เคสนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าปั๊มน้ำทำงานเองนะครับ ก็เลยให้ผมเข้ามาตรวจเช็คครับ หลังจากตรวจเช็คแล้วได้ยินเสียง ประมาณจุดนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาเจาะดูว่าจุดรั่วจะเป็นยังไง หลังจากที่เจาะทะลุแล้วนะครับ ก็เจอจุดรั่วครับผม ตรงจุดนี้แหละ เดี๋ยวเราลองมาตัดท่อออกดูว่า จุดรั่วจะเป็นยังไงครับ หลังจากตัดจุดรั่วออกมาแล้วนะครับ พบว่าท่อขาดเลยนะครับ แล้วก็มีรากไม้เข้าไปอุดเต็มเลย
เต็ม น่าจะรั่วมานานแล้วด้วยรากไม้เข้าไปเต็มแล้ว
นี่คือสาเหตุที่ทำให้น้ำก๊อกนี้ไม่ไหลครับ ลูกค้าเลยให้ช่างมาเดินท่อให้ใหม่ครับ แล้วก็ทำการตัดอุดไปเลยนะครับ เพราะว่าจุดนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
มันเข้ามาตันนะพี่ มันก็เลยทำให้ ก๊อกน้ำพี่ไม่ไหล พี่ก็เลยอาจจะ เรียกช่างมาเดินท่อให้ใหม่
อืม
ทีเนี้ยไอ้รากตัวเนี้ยมันก็เลยอุดรูรูรั่วไปไปเลย
อืม
ครับครับ ผมก็เลยตัดออกไปเลย
ค่ะ จับเต็มเลยเจ็บนะคะ
อ๋อยังดังอยู่นิดหน่อยถ้าน้ำไม่ขึ้นมันก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ
อ๋อ
อืม